เป็นข่าวเรื่องเกี่ยวกับ ธุรกิจในประเทศไทยนะทางกรมพัฒนาธุรกิจการค้าและ ของกระทรวงพาณิชย์นะครับก็วิเคราะห์แนวโน้ม 10 ธุรกิจมาแรงในปี 2568 นะว่าจะเป็นยังไงนะครับโดยมีข้อมูล รวบรวมข้อมูลจากหลายภาคส่วนแล้วก็นำมาประเมินนะรวมไปถึงพวกมูลค่าทุนจดทะเบียนแนวโน้มการเจริญเติบโตของการประกอบกิจการแล้วก็สภาพแวดล้อม รวมไปถึงสภาพของธุรกิจนั้นๆด้วยนะว่าเป็นยังไงนะครับก็มาดูกันนิดนึงแล้วกันว่ามี 10 ประเภทที่น่าสนใจแล้วผมเชื่อว่าเพื่อนๆที่ทำธุรกิจอยู่ก็น่าจะต้องจับตามองเรื่องราวแบบนี้นะแล้วก็ดูว่าธุรกิจเราเนี่ยสามารถไป tap in หรือเข้าไปร่วมกับธุรกิจเหล่านี้ได้หรือเปล่านะครับธุรกิจแรกก็คือธุรกิจของการท่องเที่ยวในรูปแบบของกิจกรรมทางครอบครัวนะแน่นอนครับมันก็จะเป็นทั้งโรงแรมที่มี facility สำหรับเด็กๆร้านอาหารนะโดยเฉพาะสวนสัตว์ โดยในปี 67 เนี่ยมีธุรกิจที่เกิดขึ้นใหม่เนี่ยสูงถึง 6,667 รายนะเพิ่มขึ้นประมาณ 7% แล้วก็รายได้ในปี 66 นะครับมีมูลค่าสูงถึง 750,000 ล้านบาทเลยทีเดียวนะก็สำหรับธุรกิจการท่องเที่ยวที่เน้นไปทางด้านของกิจกรรมในครอบครัวนะแต่ว่ามูลค่ารวมเนี่ยมันเป็นมูลค่าของตลาดนี้ทั้งตลาดเนาะแต่ว่าที่โฟกัสจริงๆก็สำหรับกิจกรรมในครอบครัวเนาะอย่างที่เล่าไปกลุ่มที่2ก็คือกลุ่ม Health and Wellness ครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกโรงพยาบาลทันตกรรมกายภาพบำบัดศูนย์ดูแลสุขภาพรวมไปถึงบ้านพัก คนชราที่เดี๋ยวนี้เขา advance ขึ้นนะเป็น Wellness Center ใช่ไหมโดยในปี 66 เนี่ยมีรายได้สูงถึง 350,000 ล้านบาทกันเลยทีเดียวนะก็เพิ่มขึ้นจากปีก่อนประมาณ 5,400 ล้าน ข้อมูลในปี 66 เนี่ยต้องบอกเลยว่ากลุ่มนักท่องเที่ยวที่เป็นกลุ่มของ Medical and Wellness เนี่ยมีค่าใช้จ่ายต่อคนนะครับที่เข้ามาใช้บริการสูงถึง 99,770 บาทหรือประมาณ 100,000 บาทนั่นเองนะโดย กลุ่มสังคมผู้สูงวัยเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มหลักละกันแล้วก็คนส่วนใหญ่ตอนนี้ก็ต้องบอกเลยว่าหันมาให้ความสำคัญเกี่ยวกับสุขภาพมากๆนะครับแล้วก็ ธุรกิจนี้ก็กำลังเจริญเติบโตมากขึ้นเรื่อยๆนะก็เทรนด์รักสุขภาพกำลังมาแรงนะครับกลุ่มที่3ครับธุรกิจเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงนะมูลค่าธุรกิจอยู่ 76,000 ล้านกันเลยนะกำไรเนี่ยเขาอยู่ กันอยู่ที่ประมาณสัก 5,000 กว่าล้านบาทนะครับก็ต้องบอกเลยว่าสังคมมันเปลี่ยนไปนะความหลากหลายของการเลี้ยงสัตว์ก็เพิ่มมากขึ้นนะครับแล้วก็มีเทรนด์หนึ่งที่ค่อนข้างสำคัญก็คือ Pet Parent ก็คือเลี้ยงสัตว์แทนลูกนะคนยุคใหม่ก็ เขาเรียกว่ายอมที่จะจ่ายเงินกับ การเลี้ยงสัตว์เยอะมากขึ้นนะแล้วก็ต้องพูดเลยว่า เดี๋ยวนี้เขาบอกว่าเลี้ยงลูกมันเขาเรียกว่าอะไรใช้เงินเยอะมากแล้วก็กลัวว่าสังคมที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคตเนี่ยเขากลัวว่าเขาจะไม่สามารถเลี้ยงลูกให้อยู่รอดไหวนะกลัวว่าสังคมมันจะน่ากลัวมากขึ้นเรื่อยๆก็หันมาเลี้ยงสัตว์นะกันมากขึ้นเรื่อยๆโดยเฉพาะน้องแมวน้องหมานะครับอ่ะนั้นใครที่กำลังสนใจเรื่องแบบนี้ก็ไปลองดูกันนะครับธุรกิจที่4ก็คือธุรกิจสายมูครับแน่นอนครับช่วงนี้ก็มาแรงกันมากๆนะเวลาที่เศรษฐกิจไม่ดีทีไรนะสายมูมาแรงทุกทีเลยนะครับ <coughs> ช่วงที่ผม สังเกตแล้วก็เห็นชัดๆก็ตั้งแต่สมัยผมเด็กๆก็มีเขาเรียกว่าอะไรนะ จตุคามเหรอช่วงเศรษฐกิจไม่ดีนะจตุคามก็มาแรงต่อก็ ค่อยๆหมุนกันไปเรื่อยๆนะสายมูก็ยังวนเวียนกลับมานะล่าสุดก็กลายเป็น wallpaper ในมือถือนะก็มีขายแล้วนะสำหรับ wallpaper สายมูนะครับธุรกิจที่5คือธุรกิจเกี่ยวกับการผลิตภาพยนตร์นะอันนี้ก็น่าจะเป็นพวกซีรีส์พวกอะไรอย่างเงี้ยนะครับรวมไปถึงเรื่องของการขายลิขสิทธิ์ต่างๆมากมายนะที่ทั้งในประเทศ ที่เราทำได้ดีแล้วก็เอาไปขายอย่างต่างประเทศนะครับถ้ารัฐบาลสนับสนุนมากขึ้นมันก็น่าจะดีมากขึ้นเรื่อยๆนะอ่ะกลุ่มที่6ก็คือธุรกิจปรับปรุง แล้วก็ตกแต่งอาคารอันนี้ก็เริ่มเห็นนะเทรนด์ใหม่ก็คือไปซื้อตึกเก่ามารีโนเวทแล้วก็ขายนะอันนี้ก็เริ่มเป็นธุรกิจที่น่าสนใจธุรกิจที่7เป็นธุรกิจที่ค่อนข้างใหญ่มากๆนะก็คือธุรกิจ Data Center แล้วก็ซอฟต์แวร์ <coughs> โทษครับ ขอโทษทีครับหลายคนคิดว่าธุรกิจ Data Center มันคือธุรกิจที่เป็น เขาเรียกว่าอะไรนะธุรกิจที่ยักษ์ใหญ่มากๆใช่ไหมแล้วก็อาจจะคิดว่ามันเหมือน Cloud Center นะแต่จริงๆไม่ใช่นะ Data Center เนี่ยมันเป็นบริการที่มากกว่านั้นนะเพราะมีพวกระบบของ AI เข้ามายุ่งเกี่ยวด้วยนะครับในปี 66 เนี่ยธุรกิจนี้มีการสร้างรายได้สูงถึง 110,000 ล้านบาทกันเลยทีเดียวนะแล้วก็เพิ่มขึ้น ตลอดนะในระยะเวลา 5 ปีที่ผ่านมาก็แน่นอนอย่างที่ผมพูดว่าธุรกิจโลกดิจิตอลมันกำลังมาแรง AI กำลังเข้ามานะอุตสาหกรรมเหล่านี้ก็เริ่มเข้ามากลายเป็นรูปแบบของชีวิตประจำวันไปเรียบร้อยแล้วธุรกิจที่ 8 ก็ e-commerce นะแล้วก็ทราบมาว่าตอนนี้กำลังแข่งขันกันอย่างดุเดือดนะครับธุรกิจที่ 9 ก็คือธุรกิจบริการ จัดการด้านธุรกิจนะอันนี้ก็จะเป็นพวกสำนักงานบัญชีสำนักงานกฎหมายการจ้างงานอะไรพวกนี้นะก็ เป็นรูปแบบที่เพิ่มเติมเข้ามาในเรื่องของการใช้เทคโนโลยีแล้วก็เครื่องมือต่างๆเพื่ออำนวยความสะดวกให้ธุรกิจสามารถดำเนินการไปได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับธุรกิจสุดท้ายครับเทรนด์นี้ก็ น่าจะเริ่มเห็นภาพชัดเจนมากขึ้นเรื่อยๆก็คือธุรกิจที่ให้คำปรึกษาด้านสิ่งแวดล้อมเพราะว่าโลกเนี่ยยังให้ความสำคัญเรื่องนี้กันมากๆนะยกเว้นอเมริกานะเดี๋ยวเราค่อยไปว่ากันแล้วกัน <coughs> ก็คือให้คำปรึกษาด้านสิ่งแวดล้อมวิจัยพัฒนาเชิงทดลองนะครับแล้วก็เพื่อตระหนักรู้ถึงการใช้ทรัพยากรอย่างมีคุณค่าแล้วก็ลดการสร้างปัญหาด้านสิ่งแวดล้อมนะซึ่งโดนัลด์ทรัมป์เขาไม่เห็นด้วยนะ